กล้วยกี่มัดดี ครับขอบคุณครับ รับอะไรดีครับวันนี้มี ใส่ไส้ขนมตาลฟักทอง
เอาฟักทอง
ฟักทองครับ
ฟักทองเปียกอันเท่าไหร่คะ
ห่อละห้าบาท
เอาสามสิบ
สามสิบ สิบ ยี่สิบสามสิบ
อันนี้อันนี้ขายยังไงอะ
สิบบาท กล้วยเผือก
เอา กล้วยสองอันเผือกอันหนึ่งอันไหนเผือก
ได้ เผือก
เอาเผือกใส่ถุงขนมนี่เนี่ย
อ๋อนี่ เผือกเท่าไหร่ดี
อันหนึ่ง
อันหนึ่งกล้วยสอง
ขนมใส่ไส้ยี่สิบ
ได้ครับใส่ไส้ยี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ
เอาเอาสองอย่างข้าวต้มมัดกับ
สี่สิบเจ็ดสิบ แปดสิบบาท
ข้าวต้มมัดขายยังไงอะคะ
สิบบาทครับมีไส้กล้วยไส้เผือกครับ
เอากล้วยกล้วยกับเผือกเอาอะไร
เอากล้วยไปคู่หนึ่งเผือกคู่หนึ่ง
กล้วยสองเผือกสอง
เออกล้วยสองเผือกสองก็ได้
ครับขอบคุณครับ กล้วยสอง เอาเผือกเหลือมัดเดียว
กล้วยสองเผือก อ่ะเอางั้นเอา
กล้วยสาม
กล้วยสองกล้วยสองเผือกหนึ่ง
กล้วยสองเผือกหนึ่ง
กล้วยสองเผือกหนึ่ง
อันนี้อะไรอ่ะ
อ่าฟักทองครับ
มีป่ะ
มีเหลืออยู่สองห่อ
อ่าสองห่อเท่าไหร่คะทั้งหมด
เอาใส่ไส้ไปด้วยเก๋
สี่สิบ
ใส่ไส้สอง
ใส่ไส้เท่าไหร่ดี
ใส่ไส้เออ
อันเท่าไหร่ครับใส่ไส้
ห้าบาทเหมือนกันนะ
ห้าบาท
เอาไว้ห้าอันครับ
ห้าอัน โอ้โหพอแล้วเนี่ยพี่
อ่าอันนี้ไว้นี่
เอาเอาใส่ไส้ใส่ไปต่างหากก็ได้
หนึ่งสองสาม
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ สี่สิบยี่สิบห้าหกสิบห้า
ครับ ดูนะฮะ อันนี้ของบางพึ่งครับแต่ ข้าวต้มมัดเนี่ยที่บ้านทำเองเลย หมดทุกวันครับต้ม
เหรอ
เป็นสูตรโบราณ
ขายหลายวันว่าจะแวะอยู่พี่
เป็นเป็นข้าวต้มผัดสูตรโบราณนะครับ
อ๋อครับ
ขนมตาล
ขนมตาลมีครับ
เอา
เอาเท่าไหร่ดีฮะ
รวมแบบนี้ได้ปะ
ได้ผสมได้ยี่สิบอย่างละสอง
เอายี่สิบ อย่างใช่อย่างละสอง ยี่สิบอย่างละสอง
ครับผม
แล้วก็ เอาอีกยี่สิบ
ครับ
อย่างละสอง
เอาอย่างนี้ชุดหนึ่งเนาะ อะไรนะใส่ ใส่ไส้สองตาลสอง สี่สิบครับ สักครู่นะฮะ ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ